เห็นแล้วมันเสียความรู้สึกนะ
อ่ะ ใช่ไปดูเรื่องดีๆบ้างดีกว่านะคะที่หาดใหญ่ที่ที่ที่สงขลานะคะต้องเป็นจังหวัดสงขลาเพราะว่าวันที่ครบรอบหนึ่งร้อยแปดสิบปีของคนสงขลาเนี่ยเขาน่ารักมากเลยนะคะเขาใส่ชุดปาเต๊ะมาร่วมงานกันน่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
รู้จักผ้าปาเต๊ะใช่ไหมคะดูสิคะสวย้งามมากถือปิ่นโตแล้วก็เดินมาเพื่อที่จะมาร่วมงานฉลองครบรอบหนึ่งร้อยแปดสิบปี
โอ เออ ครับ
ซึ่งเป็นวันที่เขาเอาหลักชัยพฤกษ์เนี่ยนะคะหลักไม้ชัยพฤกษ์เนี่ยเป็นเสาหลักเมือง
อืม
ที่ได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่สามนะคะลงฝังใจกลางเมืองสงขลาเมื่อวันที่สิบมีนาคมก็คือวันนี้นะคะ
ครับ อืม อืม
แล้วดูนะคะผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยเป็นผ้าปาเต๊ะเขาก็ เข้ามาวัดกันนะคะไปวัดเพื่อที่จะเอาปิ่นโตเนี่ยไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษของชาวสงขลา
อืม
แล้วก็เป็นสิริมงคลด้วยนะคะ ชุดปาเต๊ะก็หลากสีมีทั้งคณะครูจากโรงเรียนเทศบาลในอำเภอหาดใหญ่ก็ตั้งขบวนริ้วกันแบบนี้นะคะเดินเป็นแถวเข้าไปในวัด โอ้โห เนี่ยค่ะแล้วพอไปถึงแล้วโอ้โหคุณผู้ชมคะ อาหารใต้ที่ว่าอร่อยแกงเหลืองแกงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
อืม
เอามาเรียกว่าจัดเลี้ยงกันนะคะคือถวายพระเสร็จแล้วก็จัดเลี้ยงกันนะคะ
ครับ เออ
นี่ขาดไม่ได้ก็คือพวกข้าวยำอ่าไข่ต้มยางมะตูมไข่ไก่ทอดหาดใหญ่
ครับ อืม
ใครเคยกินนะ
อืม
ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะที่จัดกันวันนี้
ครับ
เอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะที่วัด มหัตตมังคลารามดิฉันออกเสียงถูกเนาะหรือว่าวัดหาดใหญ่ในนะคะ
อ่า ครับเสื้อผ้าประจำถิ่นของชาวไทยเรานะครับในแต่ละภูมิภาคก็มีเสน่ห์นะฮะชวนหลงไหลนี่ต้องบอกอย่างนั้นมีความสวยงามนะครับอาหารการกินก็โอ้โหภาคใต้เรานี่ถือว่าเป็นอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ทั้งอาหารทะเลอาหารไม่ทะเล
นี่ข้าวยำ อ่า
นะครับเมนูหลากหลายรสจัดจ้านต้องไปภาคใต้
ค่ะ